เอาละสวัสดีด้วยนะในรายการ L1VE TV นะฮะวันนี้เราก็จะมาสอนการ แลกของนะในจิมประเทศด้วยเว็บ Scrap.TF นะฮะ โอเคผมเปิด stream เลยแป๊บหนึ่งโอเค ไปแป๊บ เป็นไงผิด เอ้ย ไม่ใช่ โอเค Scrap.TF แล้วเข้ามา นี่ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ โอเค ก็เว็บ Scrap.TF นะฮะ สามารถแลกได้พวกเป็น Weapon Hat และ Key Item AVM Part แล้วก็พวก Q Strength Q High Health Australium อะไรว่าเอะ ที่ผมจะมาแลกให้ดูว่าเป็น Weapon นะฮะ โอเค ก็ เลือกบอทที่เราจะแลกด้วยนะ แลกเป็น อะไรดี อะไรเนี่ย โอเคเอาเป็น black box แล้วกัน แล้วกดตรงนี้เลย select item แล้วก็เลือกไอเทมที่เราจะแลกด้วยนะ ข้อแรกเป็น นี่ว่า Spy Axle แล้วกด Trade Now เลยฮะ ก็รอทำการต่อคิวนะ แต่นี้ไม่มีคนก็ได้คิวแรกเลย แล้วก็จะเด้งหน้าจอขึ้นมานะฮะ หน้าต่างที่ Trade Offer แล้วก็เราก็ไปที่ Go to Trade Offer นะ ทำการรอมันแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวมันจะเด้งหน้าต่าง Steam ขึ้นมานะ เดี๋ยวผมเปิดช่องเก็บของให้ดูนะฮะ โอเค จะเห็นว่าผมไม่มี black box นะฮะเดี๋ยวจะมาแลกให้ดู เป็นไร โอเค เราก่อนนะ กดยืนยันการแลกเปลี่ยนนะ เดี๋ยวรอนิ้วโลกัน โอเคขี้เกียจรอนะฮะกดยอมรับการแลกเปลี่ยนเลย ช้าโอเคมันอาจจะไม่ต้องมีการยืนยันเพิ่มเติม เพื่อให้การแลกเปลี่ยนสมบูรณ์ฮะกดตกลงเลย อ่ะอะไรเด้งโอเค พอเสร็จแล้วนะเข้าที่ Gmail ที่เราใช้สมัคร Steam มันจะเด้งนี้มานะ Steam Trade Confirm นะฮะ คลิกเลย เนี่ยมันจะขึ้นนะฮะ ว่าจะแลกไอ้นี่กับ Black Box นะฮะ กดยืนยันการแลกเปลี่ยนไปเลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง โอเคเห็นยอมรับการแลกเปลี่ยนเมื่อวันที่เท่าไรกี่โมง โอเคพอกลับมาหน้า Scrap.TF มันจะเขียน Trade Success บาบาบาก็กดปิดไปนะ เดี๋ยวจะรีครั้งให้ดู โอเคตอนนี้ Black Box ก็เข้ามาแล้วนะฮะ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ